เก้า อาหารต้องห้ามถ้าอยากลดความดันโลหิตสูง วันนี้ผมมีข้อมูลสำคัญมาฝากสำหรับผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นภัยเงียบที่ต้องคอยระวัง หนึ่งในวิธีง่ายๆในการช่วยควบคุมความดันโลหิต คือการเลือกทานอาหารที่เหมาะสม และหลีกเลี่ยงอาหารเก้าชนิดที่อาจส่งผลเสียต่อความดันโลหิต หนึ่ง อาหารเค็มเพิ่มโซเดียมเสี่ยงความดันสูง สอง เนื้อแปรรูปไส้กรอกแฮมเบคอนมีเกลือไขมันสูง สาม อาหารกระป๋องซุปซอสมักมีโซเดียมสูง สี่ ของทอดไขมันทรานส์คอเลสเตอรอลเสี่ยงหลอดเลือดอุดตัน ห้า ขนมกรุบกรอบมีเกลือไขมันสูงเสี่ยงความดันขึ้น หก ผงชูรสมีโซเดียมสูงมากควรเลี่ยง เจ็ด น้ำอัดลมน้ำตาลสูงอ้วนง่ายเสี่ยงความดันสูง แปด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มความดันมากไม่ควรดื่มหรือดื่มให้น้อย เก้า เนยเทียมไขมันทรานส์สูงเสี่ยงโรคหัวใจและความดันสูง การควบคุมอาหารเหล่านี้พร้อมออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยให้ความดันของเราอยู่ในเกณฑ์ปกติ ลดความเสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อนได้มากเลยทีเดียว อย่าลืมตรวจความดันเป็นประจำเพื่อสุขภาพหัวใจที่แข็งแรงนะครับ